ตลอดระยะเวลา 15 ปี ที่สำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี ขับเคลื่อนการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ในสถาบันศึกษาปอเนาะ จนได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารสถาบันศึกษาปอเนาะ โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม มีครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประจำสถาบันศึกษาปอเนาะ เป็นผู้จัดและอำนวยความสะดวก เพื่อให้การศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาตามโครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ในสถาบันศึกษาปอเนาะ เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษา ในพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามนโยบายของรัฐบาล ที่เล็งเห็นว่าการจัดการศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะ เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ
บอมีอะไรจะฝากเกี่ยวกับการจัดการศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะบ้างคะ
ครับ ในฐานะที่บาโบเป็นนายกสมาคมสถาบันสปน จังหวัดชายแดนภาคใต้บาโบอยากจะฝาก ถึงผู้บริหารกศน.ตลอดจนครูอาสาปน.และก็ ตัวครู ผู้บริหารปน.อยากจะให้มีการประชุมร่วมกัน เพื่อ ระดมความคิด และก็เพื่อ จัดหาแนวทางการพัฒนา ในด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และก็ การ จัดการศึกษาด้านอาชีพและก็ เรื่องการส่งเสริมการอ่านภาษาไทย ให้ได้รับการแก้ไขและก็การพัฒนา ให้ ดีขึ้น
ปัจจุบันมีสถาบันศึกษาปอเนาะที่ร่วมจัดการศึกษากับกศน.จังหวัดปัตตานีจำนวน 176 แห่ง และในจำนวนดังกล่าวมีสถาบันศึกษาปอเนาะที่เป็นต้นแบบ 12 แห่ง ซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี มุ่งหวังที่จะขับเคลื่อนการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ในสถาบันศึกษาปอเนาะให้มีคุณภาพ และเกิดรูปธรรมตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.รวมทั้งนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง และการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพของรัฐบาล จึงมุ่งจัดระบบการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนเตรียมความพร้อม สามารถมีรายได้ระหว่างเรียน และมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ หลังจบการศึกษาจากสถาบันศึกษาปอเนาะกิจกรรมพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาไทยและภาษาอื่น กิจกรรมพัฒนาสถาบันศึกษาปอเนาะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่นำแนวคิดศาสตร์พระราชาในการขับเคลื่อนกิจกรรม สามารถเป็นแหล่งรวมความรู้ให้กับผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะ รวมถึงผู้สนใจทั่วไปสนับสนุนให้เกิดชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะเพื่อผลิตเยาวชนที่มีความเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง มีความคิดสร้างสรรค์ มีคุณธรรม มีจิตสาธารณะ และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม จากการดำเนินงานจะเห็นได้ว่าสำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานีใช้หลักการทำงานแบบมีส่วนร่วมและให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและบูรณาการการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของสถาบันศึกษาปอเนาะในพื้นที่จังหวัดปัตตานีอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีหน่วยงานต่างๆที่มีภารกิจสอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาของสถาบันศึกษาปอเนาะอาทิมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปัตตานีศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ คณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดปัตตานีหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดปัตตานีสำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานีสำนักงานศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานีศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานีศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนปัตตานีทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะได้รับการพัฒนาคุณภาพทางด้านการเรียนและทักษะการดำเนินชีวิตพร้อมเป็นสถาบันศึกษาปอเนาะที่ผลิตผู้เรียนให้มีความรู้ทางด้านศาสนาความรู้พื้นฐานและเป็นผู้เรียนที่มีทักษะที่จำเป็นในทศวรรษที่ 21 ตามวิสัยทัศน์ในการพัฒนาประเทศของรัฐบาลต่อไป